บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว พระพุทธศาสนา กว่าที่จะบังเกิดขึ้นมาในโลกนี้ ยากแสนยาก จะต้องมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ กว่าจะตรัสรู้ได้ก็ต้องบำเพ็ญบารมี เป็นพระโพธิสัตว์ ทุ่มเทชีวิตจิตใจ สร้างบารมีอย่าง ไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบาก ยอมทำทุกอย่าง เพื่อสร้างบารมีให้แก่รอบ จนกระทั่ง ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นนาถะของโลก ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เมื่อธรรมกายบังเกิดขึ้นแล้ว จึงมีพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น พระพุทธศาสนา เริ่มต้นที่ธรรมกาย ดังนั้น การมาเกิดขึ้นของพระธรรมกายเนี่ย จึงเป็นไปเพื่อ ประโยชน์สุขแก่มวลมนุษยชาติ ใครก็ตาม ที่ได้ปฏิบัติจนเข้าถึงธรรมกาย ก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง ชีวิต ย่อมมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง มีวาระแห่งพระบาลี ที่ปรากฏอยู่ใน มณิ กันตชาดกความว่า ณตังเย ยาเจยัสสะปิยัง ชิคิงเส เทโสโหติอติยาจนายะ นาโคมนิงยาจิโตพรหมเนนะ อทัสนังเยวะตทัชชคมา บุคคลรู้ว่า สิ่งของอันใดเป็นที่รักของเขา ก็ไม่ควรขอสิ่งของอันนั้น บุคคลย่อมเป็นที่เกลียดชังเพราะขอจัด พญานาค ถูกพราหมณ์ขอแก้วมณี ตั้งแต่นั้นก็ไม่ได้มาให้พราหมณ์เห็นอีกเลย ความเกรงอกเกรงใจ รู้ว่าสิ่งไหนควรขอ ไม่ควรขอ เป็นนิสัยของบัณฑิตนักปราชญ์ การทำอะไรที่ไม่พอดีนั้น ไม่เป็นผลดีเลย ความพอดีในทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นสิ่งที่ดี ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องของการขอ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว ผู้ขอควรจะเป็นผู้ที่รู้ว่า สิ่งที่เอ่ยปากขอไปนั้น เป็นสิ่งที่เหลือบากว่าแรง ของผู้อื่นหรือเปล่า จะทำให้ผู้อื่นอึดอัดหรือเปล่า และช่วงเวลาที่ขอนั้น ถูกการหรือเปล่า สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่พึงระวังก็คือ ไม่ควรขอในสิ่งที่เป็นที่รักของเขา เพราะการขอในสิ่งที่เป็นที่รักนั้น หากผู้ให้ไม่เต็มใจให้ ผู้ขอก็ไม่สมควรที่จะขอ แต่ควรที่จะขอในสิ่งที่เขาไม่ลำบากใจ ไม่ให้กระทบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ผู้ขอจึงควรที่จะใคร่ครวญให้ดีก่อนขอ อย่าให้กระทบกระเทือนใจ ผู้ถูกขอ เพราะถ้าเรา ขอสิ่งที่เป็นที่รักของเขาแล้ว อาจจะทำให้ เกิดความกินแหนงแคลงใจกัน หรืออาจจะทำให้เสียมิตรภาพไปเลยก็ได้ มีเรื่องเคยเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลมาแล้ว ภิกษุชาวเมืองอารวี พากันสร้างกุฏิ แล้วท่านเหล่านั้นก็เป็นผู้ที่มากด้วยการขอ ขอในทุกๆสิ่ง ไม่มีความพอดีเลย มีแต่จะเอาอย่างเดียวเท่านั้น ในช่วงแรกๆ ญาติโยมทั้งหลาย ต่างก็พากันขวนขวายในบุญ แต่พอถูกขอมากๆเข้า ก็เกิดอาการเอื่อมระอาขึ้นมา เพราะว่าภิกษุเหล่านั้น ไม่มีความเกรงอกเกรงใจญาติโยมเลย บางครั้งก็ขอไม่ถูกการ เมื่อชาวเมืองอารวี ถูกภิกษุผู้ไม่รู้จักประมาณเบียดเบียน ก็เกิดอาการเบื่อหน่าย พอมองเห็นสมณะทั้งหลาย เดินผ่านมา ต่างก็พากันหวาดกลัว หลบหนีไป พากันหนีหน้าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ครั้งหนึ่ง พระมหากัสสปะ ก็ไปในเมืองอารวีเพื่อไปบิณฑบาต พวกมนุษย์ทั้งหลายเห็นพระเถระเดินมา ก็พากันหวาดกลัว ต่างพากันหลบหน้ากันไปหมด พระเถระเจ้าเห็นเหตุการณ์อย่างนั้น ก็รู้สึกแปลกใจ พอกลับจากบิณฑบาต ก็เรียกภิกษุที่อาศัยอยู่ที่เมืองอารวี มาสอบถามว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อก่อนเมืองอารวีนี้ ผู้คนมีศรัทธา มีการให้ทานอยู่เป็นนิจ แต่เดี๋ยวนี้เหตุการณ์กลับ ตรงข้าม เป็นเพราะสาเหตุอะไรกัน ครั้นเมื่อพระบรมศาสดา เสด็จจาริกผ่านมาที่เมืองนั้น พระเถระก็ได้เข้าไปทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบ พระบรมศาสดา ครั้นสดับอย่างนั้นแล้ว ก็ตรัส เรียกประชุมภิกษุ ที่อยู่อาศัยในเมืองนั้นทั้งหมด แล้วสอบสวนถึงเรื่องราวทั้งปวง ว่าจริงหรือเปล่า ที่พวกเธอทั้งหลาย เป็นผู้มากด้วยการขอจนกระทั่ง ญาติโยมเกิดความเอื่อมระอา ภิกษุทั้งหลายกราบทูลยอมรับว่า เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาจึงประทานโอวาทว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าการขอนี้เนี่ย ย่อมไม่เป็นที่ชอบใจ แม้แก่พวกนาคทั้งหลาย จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงมวลมนุษย์ ผู้ที่หาทรัพย์มาด้วยความยากลำบาก แล้วพระองค์ก็ทรงนำเรื่องราวในอดีต มาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาล พระบรมโพธิสัตว์ บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ เป็นตระกูลที่มั่งคั่งสมบูรณ์ ด้วยโภคทรัพย์สมบัติมากมาย พอพระโพธิสัตว์เจริญวัยขึ้น เที่ยววิ่งเล่นได้ ผู้มีบุญคนหนึ่งก็ได้มาเกิดในครรภ์ของมารดาพระโพธิสัตว์ เมื่อพี่น้องทั้งสองคนเจริญวัยขึ้น มารดาบิดาก็ได้เสียชีวิตลง จึงเกิดความสลดสังเวชใจ สองพี่น้องก็เลยตัดสินใจออกบวชเป็นฤาษี สร้างบรรณศาลาอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคา อยู่มาวันหนึ่ง พญานาคชื่อว่า มณิกันทะ ออกมาจากนาคพิภพ จำแลงเพศเป็นมานพน้อย เดินเที่ยวไปตามริมฝั่งแม่น้ำ ก็ได้เดินผ่านมาเจออาสมของ ฤาษีผู้น้อง พอเห็นนักบวชก็ไหว้ แล้วก็ถือโอกาสสนทนาธรรมกัน เป็นที่ถูกอกถูกใจ กระทั่งเกิดความคุ้นเคยกันเป็นอันมาก หลังจากนั้นมา พญานาคราชก็หาโอกาส มายังสำนักของฤาษีผู้น้องบ่อยๆแต่ก็ไปด้วยสภาวะเดิม ตามอัตภาพของตัว ได้เอาขนดหางตวัดรัดรอบกายพระฤาษีด้วยความรัก แล้วแผ่พังพานใหญ่ ปกป้องไว้เหนือศีรษะ นอนพักอยู่สักครู่ พอหายคิดถึงแล้วก็กลายร่างเป็นมานพ ไหว้พระฤาษี จากนั้นก็ลากลับไปยังนาคพิภพ เพราะสาเหตุที่พญานาคทำอย่างนั้น ทำให้พระฤาษีผู้น้องของพระโพธิสัตว์ เกิดความกลัวอย่างมาก ทำให้ถึงกับทานอาหารไม่ลง ร่างกายซูบผอม นอนไม่หลับ ผิวพรรณวรรณะก็ไม่ผ่องใส เกิดเป็นโรคผอมเหลือง มีเนื้อตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น วันหนึ่งได้เดินทางไปหาพี่ชาย พระโพธิสัตว์เห็นฤาษีผู้น้อง มีร่างกายซูบผอม ผิวพรรณเศร้าหมองอย่างนั้น ก็เอ่ยถามด้วยความสงสัยว่า เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จึงทำให้น้องชายดูซูบผอมไป รูปร่างหน้าตาก็บ่งบอกว่าไม่สุขสบายเลย ฤาษีผู้น้องก็เล่าเหตุการณ์ ที่พญานาค ได้ทำกริยาอาการอย่างนั้นกับตน ให้พี่ชายฟัง พอพระโพธิสัตว์ฟังเรื่องราวจบลง ก็ถามน้องว่า เวลาที่นาคนั้นมาหานะ ได้สวมใส่เครื่องประดับอะไรที่เด่นชัด สะดุดตา หรือมีของมีค่าอะไรติดตัวมา ก็ตอบว่าเห็นแก้วมณีดวงหนึ่ง ที่นาคนั้นประดับมาด้วยทุกครั้ง พระโพธิสัตว์ทราบอย่างนั้นก็บอกอุบายว่า ถ้าน้องไม่ปรารถนา ที่จะให้พญานาคนั้นมาอีก พอพญานาคเข้ามาหายังไม่ทันจะถึงตัว น้องก็จงเอ่ยขอแก้วมณีดวงนั้น มันขอบ่อยๆสักสามครั้งเท่านั้น พญานาคก็จะไม่รัดตัวน้องด้วยขนดหางอีก พอได้รับคำแนะนำอย่างนี้แล้ว ในวันรุ่งขึ้น พอพญานาคมาถึง ยังไม่ทันจะเข้าประตูอาสมเลย พระฤาษีก็เอ่ยปากขอทันทีว่า ขอท่านจงให้แก้วมณีแก่เราด้วยเถิด เราปรารถนาจะได้มากทีเดียว พอพญานาคได้ฟังอย่างนั้น ยังไม่ทันกล่าวอะไรตอบเลยก็รีบหนีไปทันที มาวันที่สองพระฤาษีก็กล่าวอย่างเดิมอีก นาคก็หนีหายไปอีก เมื่อวันที่สาม เมื่อพระฤาษีกล่าวซ้ำอย่างเดิมอีก พญานาคก็กล่าวว่า หากท่านขอแก้วมณีของเราอีกครั้ง เราจะไม่มาหาท่านอีกเลย เพราะแก้วมณีนี้เนี่ย มีความสำคัญต่อนาคพิภพของเรามาก พระฤาษีนั้นก็ยังกล่าวขออย่างเดิมอีก ทำให้นาคนั้นหนีไป หลังจากที่นาคหนีไปแล้ว พระฤาษีก็กลับผอมยิ่งกว่าเดิมเพราะคิดถึงพญานาค เมื่อพระฤาษีโพธิสัตว์ทราบเรื่อง จึงเดินทางมาให้โอวาทว่า ผู้ที่รู้ว่าสิ่งของใดน่ะ เป็นที่รักของเขา ก็ไม่ควรที่จะขอสิ่งนั้น บุคคลจะเป็นที่เกลียดชังก็เพราะการขอจัดเกินไป ครั้งแรก น้องไม่ต้องการให้นาคกลับมา พอพญานาคถูกขอสิ่งที่เป็นที่รักจึงไม่กลับมาอีก น้องก็ควรจะทำใจให้สบาย มันปฏิบัติธรรมให้พ้นทุกข์เถิด พอฟังโอวาทพี่ชายก็ทำให้ได้คิด จึงตั้งใจเจริญสมาธิภาวนา จนกระทั่งบรรลุฌานสมาบัติ ได้เข้าถึงพรหมโลกกันทั้งสองท่าน เห็นไหมจ๊ะ ว่าผลแห่งการขอในสิ่งที่รู้ว่า เป็นที่รักของเขานั้น ผู้ขอจะไม่เป็นที่รักที่เคารพของผู้ที่ถูกขอเลย ดังนั้น ดูให้ดีนะจ๊ะ จะขออะไรใครก็อย่าให้มิตรภาพแตกร้าว พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัส เรียกผู้ที่ไม่มีความเกรงอกเกรงใจ ที่ขาดความละอายว่า เป็นผู้เก้อยาก ทำอะไรก็ตาม ต้องให้พอเหมาะพอดี ต้องถูกดีถึงดี พอดี จึงจะมาเกิดผลที่ดีงาม เมื่อทำอย่างนี้ก็จะทำให้ผู้ที่ขอ ก็จะมีความสุข ผู้ที่ถูกขอก็เบิกบานใจ บุญบารมีก็จะได้เพิ่มพูนกันไปทั้งสองฝ่ายนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมี ในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ